ดีท็อกซ์สวนร่างกาย ทั้งครอบครัวเลยนะครับปัจจุบันนี้ต้องไปอุดหนุนปั๊มน้ำมันบางจากของหมอสุวัสดิ์ เดือนหนึ่ง หลายพันบาทนะครับ แต่ว่าไอ้พันบาท มันไม่น่าเสียดายเท่าสุขภาพเราดีหรอก จริงๆคำพูดนี่ ไม่ต้องให้ผมพูดก็ได้พิธีกรอื่นเขาอาจจะพูดได้ดีกว่าแต่ว่านี่มันเป็นความรู้สึกของผมที่ผ่านการกระทำดีท็อกในร่างกาย แต่มีอย่างหนึ่งที่เรายังไม่ได้ดีท็อก ถึงไม่ทุกคนผ่านการดีท็อกมาแล้ว กำจัดพิษในร่างกายมาแล้วสิ่งหนึ่งที่อยากชวนเชิญกันช่วยกันดีท็อกนั่นคือดีท็อกประเทศไทย ดีท็อกสารพิษแห่งนักการเมืองเร็วๆออกจากประเทศได้ไหม ถ้าคนไหนดีก็ให้เขาอยู่นะครับแต่คนไหนโกงกินบ้านเมืองอะไรต่างๆนี่ก็ผมอยากจะให้ช่วยกันดีท็อกตรงนี้ นะครับ เอาเลยพิธีนี่ถือว่าเป็นพิธีที่